สวัสดีเพื่อนสาวก Carano กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างมันมากๆนะครับ เนื่องจากม้าใหม่เนี่ยฮะตัวหกเหรียญแม่งค่อนข้างเก่งมากฝั่งตรงข้ามแม่งล่อม้าใหม่สามตัวครับผมโอ้โหจะบ้า แล้วผมเนี่ยกำลังจะสู้ไม่ได้แล้วนะฮะและในเกมนี้นะครับผมพยายาม flex combo เยอะแยะมากมายเลยเพื่อต่อกรกับฝั่งตรงข้ามนะครับจะดูเดือดมันขนาดไหนแล้วผมจะใช้วิธีใดในการแก้เกมไปชมกันเลยครับ
I have just begun. Ain't, ain't no mercy.
และเปิดมาในตานี้นะครับ Encounter เป็นได้ไอเทมมาสองชิ้นแต่ช่วงเริ่มต้นเลยนะฮะ และผมก็มีเอมิลี่สองดาวบวกกับฟลอเรนติโนนะฮะที่เหลือผมขายทิ้งเลยเพราะว่าจะเก็บตังค์นะครับ ขึ้นสิบเหรียญนั่นเองนะไอเทมของเรามาก็กลางๆนะมีทรอยนะครับกับคาถาใบโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียอ่าทรอยได้อยู่แต่คาถาใบไร้สาระนะฮะโอ้โห ตามมันติดด้วยคลีครับของโคตรไร้สาระ เออ คือเกมนี้อ่ะเอาจริงๆนะผมว่ามันแอบวัดดวงนิดนึงนะครับ คือปกติเกมแนวนี้มันเป็นเกมวัดดวงอยู่แล้วแหละนะครับ ในเรื่องของตัวหมากบ้างละเรื่องของไอทงไอเทมอะไรอย่างงี้ มันคือเกมวัดดวงอยู่แล้วนะครับ แต่แต่ไอเทมแม่ง คือไอเทมเกมเนี้ยมัน มันมีผลต่อการแพ้ชนะค่อนข้างเยอะนะฮะ อืม แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าไอเทมอะไรมาเราก็จะต้องเล่นให้ได้นะ ตอนนี้แต้มผมก็ไม่ได้สูงอะไรมากขนาดนั้นนะ อยู่ Commander นะฮะ ก็เดี๋ยวจะไต่ไปเรื่อยๆขึ้น Conqueror นะครับ แต่ผมไม่ได้แบบว่าเล่นเป็นเกมหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ไต่ rank สูงเหมือนกับแต่ก่อนนะที่ผ่านๆมาอะไรอย่างนี้นะครับ บอร์ดเราก็แพ้ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ อย่างเศร้า แต่ว่า rank ไม่สูงก็ดีนะ เล่น combo ได้หลากหลายและสนุกดีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่พวก rank สูงนี่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นกันแบบ combo แบบ Beast แล้วก็ม้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมม้าหกดาวอ่ะ ม้าหกเหรียญหกดาวเลย <laughs> เยอะเกิน ม้าหกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แบบจำเจฮะ เล่น rank ไม่สูงเนี่ยมันจะได้หลากหลายสนุกสนุกนะครับ อ่า ก็ อืม ผมตั้งบอร์ดมาแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันแบบว่า อ่า เสียเลือดน้อยที่สุดนะฮะ แต่คนส่วนใหญ่บางคนเขาถ้าอยากชนะก็ขึ้นเลือดสี่นะ แต่ผมว่าถ้าเลือกระหว่างเก็บตังค์กับขึ้นเลือดสี่เนี่ยผมว่าเก็บตังค์ไงก็คุ้มกว่านะเว้ย คือต่อให้เราจะแพ้แต่แต่เงินเราขึ้นสี่สิบไวยังไงก็คุ้มกว่านะ อันนี้คือส่วนตัวผมคิดว่านะ แต่บางคนก็คิดว่า เอ้ย อัพเวลไปก็ชนะต่อเนื่องก็เก็บตังค์ได้เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับ คือการอัพเวลเนี่ยมันได้เปรียบจริงแต่มันก็ไม่ได้ชนะเสมอไปนะ ถ้าคุณไอเทมกระโปกแล้วฟลอเรนติโนไม่มีในช่วงต้นเกมนะยังไงก็กากนะฮะ เออฟลอเรนติโนในสามทางเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกปรับลงมานิดนึงนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลเชื่อมกับโหมด Carano หรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช้แบบพวก ยู ไอ เดียวกันอะไรอย่างนี้ แต่ก็คงไม่เกี่ยวหรอก มันคนละโหมดกันน่าจะไม่เกี่ยวกันอยู่ละ ถ้าข้อมูลตัวเดียวกันแล้วมา nerf ในโหมดนี้ด้วยมันผมว่า ทีมงานน่าจะปัญญาอ่อนเลยอะ <laughs> เออ แต่ก็ไม่แน่นะ เกมนี้ ทีมงานก็ปัญญาอ่อนจริงๆนะ <laughs> ปัญญาอ่อนตั้งแต่ไอ้โหมดที่อันนี้ไม่พัฒนาละ พัฒนาทีนึงเอา เรื่องของ Augment เข้ามาเพิ่มก็ ก็มีก็ก็มีความแปลกแปลกจากเดิมนิดหน่อยอ่ะเออ เลเวลสิบอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะ เล่นไอเกม Carano เนี่ยนะครับเลเวลสิบถ้าไม่ได้เอา Augment ส่งเสริมในเรื่องของ เอ เอฟ พี มาเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นเลเวลสิบได้อะนะครับ อย่างถ้าคนเอา Augment เกี่ยวกับ Combat มาเนี่ยหมากก็ต้องแข็งพอที่จะไหลขึ้นเวลไปสูงๆได้นะแต่ตอนเนี้ยกูไอเทมปัญญาอ่อนสองชิ้นเลยเนื้อคาดาใบมันสองอันนะหมายกอดโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ ซึมเลยฮะคาถาใบสองอันฟอร์เรน อืม กิลเดอร์
แสงสว่างจงบังเกิด
แสงสว่างจนบังเกิด ความพูดมากมายความหมายโตโน่ กากอะคือตอนเนี้ยไอเทมเราอะเรียกว่ากากเลยอะคือของเสียฟรีสามชิ้นถ้าเพื่อนมีไอเทมแบบนี้นะครับนะถ้าเพื่อนคิดว่า combo ไหนถึงจะตอบโจทย์กับไอเทม แบบนี้มากที่สุด นะอันนี้กล้องผมอาจจะมืดๆนิดนึงนะไม่ต้องแปลกใจเพราะผมปิดไฟนะผมอย่าเปิด ไม่อยากให้ไฟมันส่องหน้าแสบตา ไอเทมแบบนี้ควรเล่นอะไรฮะ โง่อย่างนี้ อ่า element ยังไปยากเลยนะเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้ว เรามาดู พรสวรรค์เวท ระดับ epic กันสักนิดนึงนะครับเขาเรียกว่า talent เหรอแต่ว่าถ้าถ้าเอาแบบคุ้นเคยผมขอเรียกมันว่า augment แล้วกันนะ มันคล้ายคลึงกับไอเกม Golden Spatula นะฮะ โอ้โห ล้อเลี้ยวช้าง อืม เอาเป็นอันตรงกลางแล้วกันนะครับก็ Combat นะฮะเอามา buff ให้กับตัวละครของเรา แต่ตอนนี้มากผมครับ Element เหรอตอนนี้ผมลังเลอยู่ว่าจะไป Element ดีไหม สำหรับ Augment ที่ผมหยิบมาก็คือถ้าในหนึ่งแถวมีตัวละครยืนอยู่มากกว่าหนึ่งหรือหนึ่งตัวก็คือสองตัวขึ้นไปนะฮะจะได้ buff พิเศษเพิ่ม นั่นเองนะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะเจ็บหนักเลย เออ ยิงทีสั่นสะท้าน เฮ้ย อันตรงกลางดีนะเนี่ย Enter ได้รับ ยี่สิบห้า เหรียญทองแล้วก็โบนัส โบนัสการเก็บตังค์สามารถเก็บได้สูงสุดถึง แปดสิบ นะครับ อันนี้ดีนะฮะ จากปกติเก็บได้ สี่สิบ ก็รวยจัดๆนะครับ รอบนึงเราก็ได้ตังค์เพิ่มทีละ โอ้ เกือบ เกือบ ยี่สิบ เหรียญอะ โอเคครับผม ได้อันเนสสองดาวมาฮะ แต่บอร์ดของเราตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างนะ เดี๋ยวผมน่าจะตั้งบอร์ดตอนเลเวลแปดนะครับ อย่างที่บอก ช่วงต้นเกมเราถือว่า save เลือดได้ดีนะฮะ สามขีดหนึ่งเลือดเหลือเจ็ดสิบก็เยอะอยู่เอาเรื่องนะ ย้าย position กันนิดนึง ผมรู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ย Carano จะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีจบหนึ่งตานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแม่ง แม่งใช้เวลานานขึ้นนะ ตาหนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะ ถือว่านานอยู่นะ แล้วลองคิดภาพนะเล่นมา สามสิบ นาที ถ้ากูแพ้เนี่ยโคตรเหงาเลยไปครับ ไอเทมที่เราดีสุดแน่นอนฮะ เกาะเหลือง เกาะเหลืองเตรียมตัว ชิ้นนี้เกาะเหลืองน่าจะอิลูเมีย ผมว่าผมไป Demigod นั่นแหละ Demigod Battlemage แต่ว่ามันจะเป็น Demigod Battlemage เวอร์ชันใหม่ เพราะว่าเรามีเอดาร์ตัว หก เหรียญมาช่วยให้ Demigod Battlemage สมบูรณ์แบบได้มากขึ้นนะแต่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่าไอเอดาร์เนี่ยมันไม่เชื่อม Battlemage มัน Demigod จริงแต่มันไม่มี Battlemage ถ้าอยากจะเล่น Demigod Battlemage ยังไงก็ต้องใช้ทูเลนอยู่ดี รอเรียกนะ skin skill ทีๆเลยนะ ไหวปะอึ๊บ โอเค น่าจะไหวอยู่ สบาย ตังเด้งขึ้นมาเป็นสามสิบ เอ่อ แปดสิบด้วยครับ สวยเลย ทูเรน เอาละฮะ หลังจากที่ตอนนี้เราขึ้นบอร์ดมาเป็นเลเวลเจ็ดนะครับ ก็สามารถเล่นเป็นสอง Demigod ได้แล้วฮะ ลงทูเรนเพิ่มไป เราก็จะเริ่มมีพลังงานบ้างแล้ว แต่บอร์ดเราก็ยังไม่ตั้ง ตั้งโหดเท่าไหร่ฮะ ต้องเลเวลแปดนะ ถึงจะเริ่ม reroll ได้ ตอนนี้ reroll ไปก็ไม่ค่อยเจออะ แล้วเก็บเงินอยู่แปดสิบอะ แต่ปกติเกมนี้เก็บได้แค่สี่สิบนะฮะ แต่ผมหยิบ augment ที่ช่วยให้โบนัสการเก็บเหรียญมันเพิ่มขึ้นได้นะ บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมเก็บตังค์แปดสิบวะ ต้าหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ไม่นะฮะ ผมหยิบ augment ในเรื่องของโบนัสดอกเบี้ยมา จุกจัดอ่าสิบสอง แรงอยู่เนี่ย เลือดเรากำลังไหลเป็นสายน้ำเลย เราว้าวกันมาที่ wave สี่ขีดหนึ่งนะครับ รอบทีเด็ดแบบนี้ อี เอ็กซ์ พี Overflow น่าสนใจมากนะฮะ ซื้อ เอ็กซ์ พี แล้วก็เด้งโบนัสเพิ่มนะฮะ น่าจะต้อง อี เอ็กซ์ พี Overflow ก็แหละ เล่นคู่กับ Augment การเงินดอกเบี้ยขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวเรา boost ขึ้นเลเวลเก้าได้สบายนะฮะ จัดมาเลยละกัน ก็ ปั๊มบอร์ดเลย นิดหน่อย reroll เจนน่าครับผม เจนน่านี่ก็สามารถเป็นสี่ Battlemage ได้ อืม ผมมีฟอร์เรนสองดาวอยู่ก็น่าจะพอถูไถไหลไปเวลเก้าได้เลยนะ กับเลือดสี่สิบหกไม่แย่ไม่แย่ เลือดนี่อยู่แถบล่างเลยนะเนี่ย ปะลองดูนะว่า สี่ Battlemage ชีวิตจะเป็นยังไงดีขึ้นไหม เขามีไวโอเลตสามดาวด้วยฮะ เอาเลือกค่อยๆ skill ไปบืด ไม่ถึงแค่ข้างหลังเลย นาคอสได้ลำไป สองสาม ดอก และก็เรียบร้อยครับผมไวโอเลตสามดาว มันไม่ไหวแล้วฮะไวโอเลตสามดาวตัวนั้น เฮ้ย ตัดฮิวครับของดีที่ทุกบ้านต้องมีต้องเอาครับผม ของดีของครอบครัว ยัดให้รอเลี้ยวไปเลยแล้วก็เอา เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ถ้าเอา ให้รอเลี้ยวเอาอะไรออกอะ นาคอสอีกแล้ว เฮ้ยดีแลก โหแต่ยังไม่มี เซฟิล่า ขาดเซฟิล่านะครับ จะพยายามเก็บเงินขึ้น แปดสิบ เอาไว้ตลอดเวลานะ ย้ายก่อนเอาตัดฮิวให้ รอเลี้ยวนะครับผม พี่นาคอสโดดเข้าไปลงข้างหลังครับ จะตีใครตายบ้างไหม จะได้ลงได้ลำอะไรกับเขาหรือเปล่านาคอสเอาหน่อยเร็วทีเดียว ตุบตับตุบตับโอเคครับผมสวยงาม ยังได้ลำกับเขาด้วยไหมนาคอส ไอเทมพลังงานนี่ไม่มีเลยนะ ผมใส่ให้ฟอร์เรนหมดเลย แต่จริงๆถ้าเรามีตัดฮิวแล้วเราไม่ต้องใช้เพตานาคอสก็ได้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะ แล้ววอลขาดมา วอลขาดตัวธรรมดานะ นาคอสสองดาวครับ ถ้านาคอสสองดาวอย่างนี้เราเอานาคอสเปิดลำก็ยังไม่ได้ดีอะเดมิกอสไม่พอ แต่ผมใส่ให้กลายเป็นสองฟอร์เรนไปก่อนเลยละกัน ติดไอ้นี่ด้วยนะ fighter นะครับสองฟอร์เรน ส่วนนาคอสนี่ก็ พยายามให้มันจะเปิดลำนะ แต่ก็ไม่น่าได้อยู่ดิ ลองเอา เกาะฟ้าให้นาคอสไป ปึ๊บ น่าจะไม่พอ อืมไม่พอคัดหน่อยนึง ลำแล้วฮะ อือหืออือหือ สวยงาม เอาละเคยเห็นมีมันนี่ปะนายทวารอะที่ถือเคียวอะแล้วก็ค่อยๆไล่ฟันตามห้อง ตอนนี้ผมผมเป็นอย่างนั้นแหละผมจะไล่เก็บตามบ้านแล้ว ใกล้แล้วนาคอสผมสองดาวแล้วน่าจะ ได้อยู่ แต่ว่า combo ของของเราที่ผมตั้งใจอยากจะเล่นในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ comp ที่จะต้องใช้นาคอสนะ โอ้เพต้า โอ้โอเมน ผมไปสี่ฟอร์เล่นเลยดีไหม เฮ้ยแต่ว่าเรา เดี๋ยวนะ เราสามารถเล่นเป็น สาม สามมาจิเตอร์แล้วก็ใส่ฟอร์เล่นแค่สามตัวก็ได้นะเนี่ย เออ ไปเลยนาคอสลำ แตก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  โอ้โหยังไม่ได้ลำเลยที่ตายแล้ว แย่แล้วโอ้ยโอ้ยยังไหวอยู่เออเออไหวได้ไงวะ เออ เมื่อกี้นาคอสยังไม่ลำเลยเนี่ย ผมต้องหา ลิเลียน่าอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อขึ้นเป็นหก Battlemage ต้องใช้ลิเลียน่า ขอบคุณว่าโอมนะ จริงๆถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ลูเมียแบกใช้ลิเลียน่าแบกก็ได้นะ แต่มานาก็ต้องเยอะในระดับหนึ่งเลยอะเออผมว่าใช้ลิเลียน่าแบกได้นะ combo เนี้ย เอาไว้เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ลูเมียผมมารัวๆเลยจ้า อืมเพนต้าก็มาด้วย ดูเรื่องผมเด็กสิบ สี่สิบหกยี่สิบเก้าไอ้ข้างบนสองคนเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบแปดเรื่องมันเยอะไปไหนโดนลูเมียกูบึ้มหน่อยบึ้มหน่อย โอ้ยเจ็บมาก แต่ยังไม่ถึงตาย ถ้าเป็นเพื่อนๆได้ให้มาแบบนี้จะไปเล่น combo อะไรนะลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยดิ แต่ผมจะไปเดมิกอ Battlemage นะ ผมลั่นวาจาไปแล้วแต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งอะเกมมันช้าไปนิดหน่อยวะผมชอบแบบเก่ามากกว่าเพราะว่ามันมันเร็วมันรวดเร็วทันใจ และมีวอลขาดด้วย ว่าขาดร่างนี้เราไม่ใช้ดีกว่านี่มาแล้ว
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ดาบแห่งแสงโจมตี
ม้าร่างร่างหกเหรียญแต่ว่าตอนนี้ผมจะให้ตัว key man คือเอดัสนะครับ เพราะเอดัสเป็น Demigod Archon ใช่
ทำให้ฉันสนุก
เอาละฮะสถานการณ์ตอนนี้ใน wave ห้าขีดสามนะครับ
ความพิโรธแห่งความมืด
ผมจะให้ด้านของนาคอสไปโดดแถวหลังแต่ลูเมียบึ้มแรกไม่เป็นไรบึ้มต่อไปหายทั้งวงครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรกันเนี่ย สู้ไม่ได้ เอ้า อะไรกันครับอีลูเมียผมสองบึ้มมันยังไม่พอเหรอเนี่ย ตอนนี้ combo ของเราเป็นหก Battlemage สาม Demigod นะฮะ แล้วก็สี่ฟอร์เรนนะครับ boost ขึ้นมาที่เลเวลสิบเอ็ดนะ คือเราใช้เผ่าอ่ามาจิเตอร์นะครับ เป็นเผ่าเชื่อมระหว่างสี่ฟอร์เรนแล้วก็สาม Demigod หก Battlemage นะครับอืม แต่เราสู้ไม่ได้ว่ะ combo เราตอนนี้ก็เชื่อมกันเยอะนะหก Battlemage สี่ฟอร์เรนนี่คือเฟียวแล้วนะ ปกติแล้วเนี่ย เราจะเล่นได้เพียงแค่ หมากสิบตัวใช่ป่ะ เราจะไม่สามารถใส่สี่ฟอร์เรนได้เต็มที่ก็จะเป็นสองฟอร์เรนนะครับ อันนี้อิลูเมียเปิดบึ้มด้วยนะฮะ
ความพิโรธแห่งความมืด
ไอเทมอิลูเมียผมเป็นไอเทมที่ดีที่สุดนะครับ บึ้มแรกปึ้ม แล้วก็บึ้มต่อครับผม ปึ้ม เออ ทำไมมันถึงสู้บ้านเมื่อกี้ไม่ได้วะ กระสงกระใส combo Demigod Battlemage ของเรานี่ ยกระดับขั้นขึ้นไปอีกนะเนี่ย คือแบบเฟี้ยวมาก สี่ฟอร์เล่นได้ด้วย แต่ว่าอาจจะต้อง เอาออกนะ เพราะว่าผมอยากจะลงม้าใหม่ไปด้วยฮะ แล้วตอนนี้เราไม่ได้ใช้เอดาร์นะครับ ผมใช้เป็นทูเลน เพราะตัวของเอดาร์กับทูเลนเนี่ยเป็น Demigod นะครับ ต้องเลือกใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเราเอาเอดาร์ลงเนี่ย เราจะไม่ติดหก Battlemage นะครับ แต่ก็จะได้สาม Demigod แต่เอดัส ก็เก่งกว่าจริงๆนะ เหลือสามคนสุดท้ายนะครับ ไอเทมที่ผมอยากจะได้เนี่ย อะไรเดีย
เผชิญหน้า
นาคอส
ความพิโรธแห่งความมืด
ไปครับ บึ้ม เลือดสามหก แพ้ได้อีก wave หนึ่งอ่ะ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ดูการเงินนะฮะ การเงินผมนี่แบบว่า ลอยลำไปดาวอังคารเลยฮะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดนะ
เผชิญหน้า ความพิโรธแห่งความมืด
ระหว่าง combat กับ
เผชิญหน้า ความพิโรธแห่งความมืด
combat กับการเงินผมว่าการเงินยังไงก็ดีกว่านะ ขึ้นเวลมาสูงๆลงหมากได้เยอะๆ ยังไงก็ได้เปรียบ ดีครับ ลิเลียยังไม่สองดาวเลย อะไรเอ่ย โอ้ ได้เป็น ก็เกิดเหรอ ก็เกิดก็ก็ไม่แย่นะ เทน ลูเมียครับผม เก็บไว้หน่อยแล้วกันเผื่อลูเมียฟุกสามดาว เฮ้ย ออกรัวจัด มามา มาเก่าเราไม่ใช้ฮะ เราใช้แต่ม้าใหม่ ลูเมียขัดตัวเดียวครับสามดาว
เผชิญหน้า
ไม่เจอฮะไม่เป็นไร
ความพิโรธแห่งความมืด
เพต้าเป่า ลูเมียบึ้ม บึ้มอีกที บึ้มดิ ลูเมีย อ้า ลูเมียตาย นะคอลำอยู่ อุ้ย ไม่ไหวว่ะ อุ้ย ผมสู้ไม่ได้ เหลือจะเชื่อโดนสำรองตบด้วย แย่แล้วครับ ผมว่าอาจจะต้อง เปลี่ยนแผนกันสักเล็กน้อยนะ อะไรครับเนี่ย อยู่ดีสู้ไม่ได้ ผมจะให้ ม้าหกเหรียญลงแทนละ เอ่อ โอ้มาใจแม่งเลย ตายมึงเจอม้ากู นี่ครับ เล่นเป็น โอ้ สวยฮะ ในดาร์ทผมยังไม่ใช้นะครับ ผมใช้ทูเลนดีกว่า จะได้ติดเดเมกอต เบนกอต Battlemage แต่ว่าลิเมียขาดตัวหนึ่ง โอ้ลูเมียอยู่ไหนวะ ไม่หาไม่เจอ
ใครอยากเล่นเกมบ้าง
บึ้ม โอ้ย เอาเรื่องครับ สามเดมิกอต เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเอดาร์ลงแล้วก็เอา นี่เดี๋ยวว่าเดมิกอตนี่จำเป็นไหม ผมว่าพลังงานแล้วก็โอเคนะ พลังงานเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเล่นสามเดเมพลังงานก็น่าจะเหลือล้นปะ อืม ลูเมียอยู่ไหน ชื่อลูเมียตัวเดียวหาไม่เจอ
ข้าคือบัญชาแห่ง
เราเรียกผมยังไม่สองดาวเลย
No matter how strong the
ตอนนี้ผมเอา support เข้ามาเล่นแทนนะครับ
Someone help me with this.
สี่ support ไปเลย แล้วผมเอาฟอร์เรนออกละ ใช้เป็นสี่ support แล้วเดี๋ยวยก item เอาให้กับ พวก ดีแลกกับ ลิเลียน่า ไหวปะเลือดยี่สิบสอง บึ้มแรกอือ โอ้ยหมากเหลือเยอะสบายๆครับผม ตึม ตึมอ่า เราเล่นสี่ support มาช่วยนะครับเพื่อให้มันตายช้าๆนิดนึงนะฮะเมื่อกี้อ่ะโดนแบบว่าโดนม้า skill เดียวนี่หายเกือบหมดเลย เราเอา support มาช่วยเยอะนะฮะเราจะได้สามารถไล่ skill ได้ เรื่อยๆแต่ว่าต้องแลกกับการเอาสี่ฟอร์เรนออกไปนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการ flex combo นะ กูยังไม่เจอลูเมียตัวสุดท้ายเลยเฮ้ย อ้าวมาแล้วครับ ลูเมียตัวสุดท้ายครับผม รอเลี้ยวสองดาวครับผม ผมต้องการ สองดาวตัว sup โอเคอลิสขาดแอนเนสตัวเดียวครับผม หมดไม่เจอแอนเนสผมยังหนึ่งดาวเลย มาเจอกับบ้านนี้ฮะ ลูเมียเปิดบึ้มบึ้มแรกบึ้มสองบึ้ม มีชะงักเล็กน้อย บึ้ม เอ้ยม้าตัวนี้มันเอาจังวะ บึ้มอีกเออ พอเปลี่ยนเป็นสี่ support แล้วชีวิตดีขึ้นนะ ตานี้เรา flex combo ยับยับเลยนะครับตอนแรกเป็นสี่ฟอร์เล่น หก Battlemage สาม Demigod นะฮะตอนนี้กลายเป็น สี่ support นะครับก็คือเอาฟอร์เล่นออกนั่นเองแล้วก็มาใส่ support แทนนะเพื่อยื้อเกม ก็ อืม ผมอยากได้แอนเนส
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
อีกสักตัวเก็บมาไว้หน่อยแล้วกันเผื่อฟุกได้แหวนถ้าได้แหวนมาเนี่ยเราก็สามารถลงหมากเพิ่มได้หนึ่งตัวใส่ม้า ก็ก็โหดจัดเลยนะอ่าไม่ใช่ม้าผู้ผิดเอดัสเอดัสเออแต่ม้าตัวนี้ผมซื้อไปงั้นแหละซื้อกักไว้ ม้ากับเอดัสไม่คนละสายพันธุ์เลยกูไปเรียกสลับกันได้ไงวะ ลูเมียบึ้ม บึ้ม ดูฮะ Demigod Battlemage แม่งบึ้มถี่มาก Battlemage สายพันธุ์ใหม่ บึ้มแบบไม่เกรงใจใคร เหลือสองคนสุดท้ายครับขอ item ดีๆหน่อย โอ้โหแอนเนสแม่งไม่มาจริงๆนะ
How may I help you? Hereafter, your heart only beats for me.
โอ้ไม่เจอแอนเนสตัวท้ายเอ้ากดผิด แม่งเอ้ยไอ้ปุ่มเชี่ย จัดตำแหน่ง auto นี่ปัญญาอ่อนมากเลย เงาออกไปดิเก๋ไก่ที่หายเลย เดี๋ยวผมตั้งบอร์ดใหม่ก่อน โอ้ได้แบบอัพดาวมาเหรอเนี่ย ไม่มีเลย มันเจอกับบ้านนี้ใส่ม้ามาสองตัวเลยครับผม เฮ้ยสู้ไม่ได้ ลูเมียบึ้มเร็วอึ๊บ เอ้ยไหววะ บึ้มอีกที เออไหวอยู่ครับ double บึ้มของลูเมีย ลูเมียกูสามดาวนะเว้ยเฮีย อืม แอนเนสแม่งหาไม่เจอ มีบะอัพดาวอ่ะจะใส่ให้ตัวอะไรดีบะอัพดาว พลังงานอีกหนึ่งชิ้นครับ โอมาใจ โอมาใจให้ดีแลกก็ได้นะ อ่า ไอ้ที่หายไปไหนวะ โอ้แอนเนสอ้าวมาแล้วแอนเนสสองดาวแล้วเย้ในที่สุดรีจนเกือบหมดตัวไอ้สัส โอเคน่าจะโอเคละตอนนี้ ไหวชิว สับ unit นิดนึงนะครับ โอ้โหเขาเล่นม้าสามตัวเลยเว้ย นี่มึงไม่เอาอะไรเลยนะเนี่ยมึงจะใส่ม้าอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้พวกติดม้าต้องโดนกู หุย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  หุยลุมเมียบึ้ม อึ๊บ บึ้มอีก อุ้ยไม่ไหวอุ้ย เชี่ยโดนพลังสามม้ากระทืบหน้าเขาให้ อุ้ยมันบ้ามากเลยนะมึงใส่สามม้าเลยเนี่ยโอ้โหแล้วกูสู้ไม่ได้เฉยเลย ซีแคทแมว โอ้โห ม้าใหม่มันเวอร์จริงนะ นี่เขาจะไม่เอาอะไรนอกจากม้าเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมต้องแก้เกมฮะสถานการณ์ตอนนี้ มีตัวเดียวแล้วที่น่าจะพอพลิกสถานการณ์ได้นี่ไง เอดัส ผมอาจจะต้องเอาทูเลนออกครับใส่เอดัสเข้าไปแทนเปี้ยงเข้าไป
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
แล้วก็ยัดเลย บัตร แล้วก็เอา item ให้กับเอดัสหน่อยนะ item ของ เกาะฟ้า เอาอะไรดีวะโอ้มาใจไปมาถึงเปิด
เผชิญหน้า
skill เลย
ความพิโรธแห่งความ
ไป
มืด
let's go ยืนค้ำให้หน่อยเว้ยดัส ตึมแรกครับลูเมีย โอ้แต่ช้าว่าพอไม่มีหก Battlemage แล้ว แต่ผมว่าเอดัสน่าจะช่วยให้เรา บึ้มได้สบายๆ หรือเอดัสเออตบได้ครับผม เขาเปลี่ยนเป็นเอดัสลงแล้วสบายเลยฮะมีตัวค้ำให้นะครับเอดัสเราไม่ตายเวลาโดน skill มา และทำให้อิลูเมียได้บึ้ม ด้วย skill ต่อเนื่องอยู่ ก็น่าจะจบไหมเลือดสิบสามน่าจะแตกนะเรียบร้อยครับผมวู้ เปลี่ยน combo ไปเปลี่ยน combo มานะ จนจบที่หนึ่งได้อย่างสวยงาม เอาล่ะ ก็ตอนนี้แต้มของเรานะ ขึ้นมาเป็น Commander สามนะครับ บวก สี่สิบเอ็ด แต้มโคตรเยอะเลยครับผม combo final ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสาม Battlemage แล้วก็อ่าสี่ support นะครับหกอ่ะ ไม่ใช่สิสี่ Battlemage นะครับสาม Demigod นะ แล้วก็สี่ support เออ นี่ครับ
Fearless.